สวัสดีครับจักรพันธ์ฟันธงประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับวันนี้มี สิบ คู่มาฝากกันเช่นเคยไปเริ่มกันได้เลยครับคู่แรกวันนี้ครับเริ่มต้นกันที่รายการไทยลีกเมืองทองยูไนเต็ดเจอกับอยุธยายูไนเต็ดในเวลา หกโมงเย็นอยุธยายูไนเต็ดฟอร์มดีเกินกว่าที่จะกลับบ้านไปมือเปล่าในวันนี้ครับเมื่อเทียบฟอร์มกับเมืองทองยูไนเต็ดที่แพ้คาบ้ามาสามนัดต่อเนื่องแล้วเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงรองอยุธยายูไนเต็ดที่ ศูนย์จุดห้า ครับคู่ที่สองครับในรายการกัลโช่เซเรียอาเลเช่เจอกับปาม่าในเวลา หกโมงครึ่งอย่างน้อยเลเช่วันนี้ก็เล่นในบ้านได้เปรียบกว่านะฮะเชื่อว่าจะสามารถเอาชนะปาม่าที่ฟอร์มไม่หนีกันสักเท่าไหร่ไปได้ในเกมวันนี้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปเลเช่ต่อเสมอคู่ที่สามครับฟิออเรนติน่าเจอกับเอซีมิลานในเวลาสามทุ่มเอซีมิลานผลงานในรายการนี้ไม่แพ้ใครมาต่อเนื่องสิบนัดแล้วนะครับวันนี้ต้องมาเยือนฟิออเรนติน่าที่แพ้ชนะสลับกันมาหลายนัดแล้วนะครับหาฟอร์มของตัวเองยังดูไม่ค่อยจะเจอนะฮะผมมองว่าวันนี้ไม่น่าที่จะต้านทานเอซีมิลานวันนี้ได้ไหวครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปเอซีมิลานที่ ศูนย์จุดห้า คู่ที่สี่ครับเวโรนาเจอกับลาซิโอในเวลาเที่ยงคืนถ้าจะให้ฝากความหวังว่าเวโรนานั้นจะสามารถเก็บสามแต้มหรือแม้แต่แชร์แต้มกับลาซิโอได้วันนี้ผมว่ายากไปครับลาซิโอนั้นแข็งแกร่งกว่าเยอะครับคุณภาพนักเตะก็ดีกว่าถึงแม้ว่าช่วงหลังนั้นจะดูแผ่วไปเยอะครับแต่เชื่อว่าวันนี้ลาซิโอนั้นจะบุกมาเฉือนชนะไปได้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปลาซิโอที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับคู่ที่ห้าครับยังอยู่กันที่รายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลีหนึ่งคู่ครับอินเตอร์มิลานเจอกับนาโปลีในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับสำหรับคู่นี้เป็นคู่ วี ไอ พี ประจำวันนี้ครับผมมีในใจแล้วว่าจะเชียร์ทีมไหนดีแต่ว่าขออนุญาตส่งแนวทางของคู่นี้ให้เฉพาะทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับเราเท่านั้นครับเดี๋ยวผมส่งให้ก่อนสองทุ่มในกลุ่มจักรพันธ์ฟันธงครับทางเข้ากลุ่มคือ ไลน์ แอท เจ เค หนึ่งหกแปดแปด หรือจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวผมเอาไปแปะไว้ให้ในนั้นครับแล้วเจอกันในกลุ่มครับคู่ที่หกครับราโยบาเยกาโนเจอกับมายอก้าในเวลาสองทุ่มคู่นี้น่าจะสู้กันสูสีมากกว่าที่จะมีใครได้สามแต้มไปนะฮะมายอก้าเองก็ช่วงหลังนั้นแพ้ยากด้วยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงรองมายอก้าที่ ศูนย์จุดห้า คู่ที่เจ็ดครับเลบันเต้เจอกับเอสปันยอนในเวลาสี่ทุ่มสิบห้านาทีเอสปันยอนเหนือก็เยอะครับผลงานที่ผ่านมาก็กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มถึงแม้ว่าจะสะดุดแพ้บาร์เซโลนามาเกมล่าสุดก็ตามแต่เชื่อว่าวันนี้พวกเขาจะสามารถกลับมารักษาโมเมนตัมแล้วก็ชนะต่อเนื่องได้อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปเอสปันยอนที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับคู่ที่แปดครับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเจอกับเอาส์บวกในเวลาสามทุ่มครึ่งฟอร์มแย่พอกันทั้งคู่เลยนะฮะสำหรับเจ้าบ้านโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคนั้นแพ้ต่อเนื่องมาสองนัดด้วยกันครับฟอร์มการเฝ้ารังก็ยังดูไม่น่าวางใจเลยครับคิดว่าคู่นี้น่าจะสู้กันสูสีแล้วก็จบด้วยการแบ่งแต้มกันไปมากกว่าครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงรองเอาส์บวกที่ ศูนย์จุดห้า คู่ที่เก้าครับบาเยิร์นมิวนิกเจอกับวอล์ฟบวกในเวลาห้าทุ่มครึ่ง ผมมองว่าไบเยิร์นมิวนิกนั้นชนะแน่นอนครับแต่ไม่น่าจะข้ามโจทย์ที่ได้มาครับเพราะว่าช่วงหลังวูฟบวกเองก็ทำผลงานได้น่าสนใจครับเฉพาะสี่นัดที่ผ่านมาก็ยิงไปถึงสิบประตูเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงรองวูฟบวกที่ สองจุดห้า ครับคู่ที่ สิบ ครับในรายการ เอฟ เอ ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับไบรตันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งไบรตันออกไปเยือนดูไม่ค่อยน่าเชียร์เลยครับสิบนัดที่ผ่านมาจากทุกรายการนั้นพวกเขาชนะไปเพียงแค่เกมเดียวที่เจอกับ Nottingham Forest นะฮะถ้าจะให้ฝากความหวังว่าไบรตันนั้นจะบุกมาเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้เนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยน่าเชียร์เลยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ ศูนย์จุดห้า ครับและนี่คือทั้งหมดสิบคู่ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับขอทุกท่านโชคดีและก็มีความสุขกับการเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบถ้าหากคอนเทนต์วันนี้พอจะเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยครับจะได้ไม่พลาดกิจกรรมรวมไปถึงการวิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันส่วนวันนี้หมดเวลาของจักรพันธ์ฟันธงแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ